พี่น้องเบิ่งแหน่ กำลังงามๆ ค่ะ เนี่ย เนี่ย อุ้ย กำลังตุปุติปิเลย กำลังพอดีกิน หมอ ซุมหนึ่งผัด คือจั่งเฒ่าแล้วนี่ ขึ้นบ่พร้อมกันติฮึ เนี่ย อันนี้ผัดน้อยอยู่ นี่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ อุ้ย ฝนตกเป็นอย่างเป็นอย่างอยู่มื้อใดก็เลย นี่มื้อนี้อากาศ ฟ้าครึ้มอยู่ คือจั่งมันมืดไหมพี่น้องค่ะ แต่ว่าหากบ่มีฝน ก็เลยออกบ้านได้เนาะค่ะเนาะ ออกบ้านได้เลยมาจอบเบิ่งเห็ด ว่าสิมีให้เฮากินบ่ เห็ดดำบ่ค่อยได้ไปเด้อค่ะเด้อ ย้านเขาเจ้ายิงสัตว์ เคยพ้อแล้วย้าน เป็นย้านเป็นตะคุมื้อ พี่น้องเบิ่งแหน่ กำลังงามๆ ค่ะ เนี่ย เนี่ย อุ้ย กำลังตุปุติปิเลย กำลังพอดีกิน หมอ ซุมหนึ่งผัด คือจั่งเฒ่าแล้วนี่ ขึ้นบ่พร้อมกันติฮึ เนี่ย อันนี้ผัดน้อยอยู่ นี่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ขอตั้งกล้องก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้อยอยู่ บ่เอา ซ้ำนี่แกงพอดีแซ่บเลยค่ะ พอดีกินเลยจ้า กะต่าก็สิล่ม โอ้ย อันนี้น้อยโพด เดี๋ยวเขาจะมาเอาใหม่ นี่เด้ พิจารณาซ้อมพิจารณาเบิ่งกัน โอ้ย น้อยแฮง บ่เอาค่ะ นี่ ขึ้นบ่ทันกัน ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนก็เลยเฒ่าก่อน โอ้ ย่างมาคราวหนึ่ง มาพ้ออันเฒ่าอีกแล้ว ก็บ่ทันได้ถือว่าเฒ่าปานใด แต่แห้งค่ะ เพราะว่าฝนตกมันก็ตกบ่ทั่วฟ้า หรือมันลมซื่อๆ พี่น้องค่ะ ลม ลม ซุบได้อยู่ดอก ลมคัก ลมฮ้ายลมหืนเด้อ เพิ่นบ่อยากออกนอกเฮือนผู้ใด เปิดประตูก็บ่เปิดเด้อ มันสิพัดเอาเจ้าของ ขนาดอ้วนๆ นี่ยังย้านพัดอยู่ นี่ความเป็นตาย้านของลม อันปีนี้ก็ยายตาสิบ่อยากเข้าป่าคันลมลม ต้นไม้ใหญ่เด้อค่ะ ลมมาก็โงยเอะคือกัน เพราะว่าต้นไม้อยู่นี่บ่มีฮากแก้ว สังเกตเบิ่งหลายแล้ว สังเกตเบิ่งคักแล้วว่าบ่มีฮากแก้ว คือจั่งเขาเจ้าปลูกหรืออิหยัง เอิ้นว่าจั่งใด เขาเจ้าปลูกหรือแม่นหยังกะซ่างเนาะ มันบ่มีฮากแก้วพี่น้องค่ะ สังเกตเบิ่งต้นไม้ใหญ่บ้านเฮาสิมีฮากแก้ว แต่ต้นใหญ่ๆ อยู่นี่บ่มีฮากแก้วเด้อพี่น้อง นี่ล่ะคันลมๆ เลยบ่อยากเข้าป่าตั้งแต่ผัดเป็นโควิดแล้วนี่ล่ะ สิกลายเป็นแพนิค พี่น้อง เป็นย้าน ย้านเป็นแล้วคุมื้อนี้ ย้าน ย้านซุแนว ย้านตายปาลูก เบิ่งแต่บ่กล้าเข้าป่าผู้เดียว บ่แม่นว่าย้านอิหยังเด้ ย้านเจ้าของมาล้มมานี่อยู่ผู้เดียวแล้วบ่มีผู้เห็นแหมพี่น้อง เฮ็ดได้พี่น้องค่ะ ว่าฝนว่าลมก็มีแต่ลมดอก บ่มีฝน พอดีกับน้องปลาว่าอยากกินต้มจืด ว่าซั่นว่า ต้มจืด ต้มสุกสดฮ้อนๆ พอดีได้เห็ดอ่อนๆ มาใส่ต้มจืดพี่น้องค่ะ มีส่ำนี่ล่ะค่ะ ได้ส่ำนี่แหละ พอได้กินเนาะ พี่น้อง
Med
สนใจนะพี่แดด ได้ถ้วยบักใหญ่หนึ่งอยู่ โอเค ได้ถ้วยบักใหญ่อยู่เด้อค่ะ เย้ จั่งซี้ล่ะ บ่อยากเฮ็ดคลิปวุ่นวาย ว้าย กิน ยังบ่สุก เดี๋ยวพี่ปา hun laver først, hun koger først, โอเค Hun laver suppe. Hun laver suppe først. ผู้อยากกินก็อยากกิน โอ้ย Sæt her, sæt her. Sæt นะ นะพี่น้อง นี่คือผลดีกับการที่เราเก็บอะไรที่เรากินไว้ในช่องฟรีซเด้อค่ะ อ่อมไก่ใส่ดอกกระเทียมโทนเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาเก็บไว้ อันนี้เป็นสองถุงสุดท้ายแล้วค่ะ ที่ได้ความกรุณาจากคุณนายพาไปเก็บ เก็บไว้ปีนี้เนาะค่ะเนาะ สองถุงสุดท้ายแล้ว เอามาอ่อมไก่อากาศเย็นๆ หลังจากที่เฮาไปเก็บเห็ดนางรมมาได้คำหนึ่งมื้อ แล้วก็เฮาว่าสิไปเบิ่งว่าที่เหลือมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ สรุปไม่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ไปย้อนหยังวะติ นี่คือ อากาศยามมื้อเช้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง ไม่ได้ไปเพราะว่าหิมะตก <laughs> หิมะตกแล้วฟ้าแจ้งพี่น้องค่ะ แต่บ่ไปเพราะว่ามันหนาว มันเย็น รักษาสุขภาพ บ่ได้ไปเพราะว่าหิมะตกเนาะค่ะเนาะ หิมะตกเมื่อคืนนี่ ฮอดมื้อนี้แสดงว่าเย็นคัก เพราะว่าหิมะบ่ละลาย ปกติตกมาสิละลาย อันนี้บ่ละลาย ก็แสดงว่าอากาศข้างนอกหนาวคักเนาะค่ะเนาะ อุ้ย เข้าบ้าน เข้าบ้าน นั้นเราอยู่บ้าน ทำอาหารให้ลูกๆ กิน แล้วก็นอนกกลูกเนาะค่ะเนาะ สิเฮ็ดคลิปต่อกันเลยเด้อค่ะเด้อ กับคลิปมื้อวานนี้ เพราะว่าเห็ดเฮาได้บ่หลาย อันนี้ก็คือแกงอ่อมไก่ใส่ดอกกระเทียมโทน กำลังขึ้นค่ะ ในสวนก็กำลังขึ้น เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องค่ะ ในสวนก็กำลังขึ้น ต้นกำลังสวยเลยจ้า แต่ก็สิยอบลงเพราะว่าหิมะมาแล้วนี่แหละ มื้อใดชื้นๆ ก็ยังสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ซิม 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 แซ่บคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ ค่ะ